คุณดูตรงนี้ไว้นะคุณจำไว้ คือนายสองคนนี้คือนายฟูจิ นะ โอเคให้เตรียมเลย เอาละ คือนายฟูจิซิงเป็นบุคคลต้องห้าม มีคดียาเสพติดนายหยางเฉินคือตัวการสำคัญ นายหยางเฉินเป็นตัวการสำคัญและหนีไป นายหยางเฉินมีหมายจับออกพร้อมกับนายตู้ห่าวแต่หนีไปในวันนั้น ทั้งสองคนนี้มีการโอนเงินกันไปโอนเงินกันมา1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้านตามเส้นเงินที่ผม ทำให้ดู นะครับ เมื่อตัวสำคัญหนีไปสองคนนี้มีการโอนเงินไปที่ QR code คือจิ้งหลิง อ่ะ ไม่พอ สองคนนี้มีการโอนเงินไอ้ตรงนี้อย่าเพิ่งดูอันนี้เป็นภาพถัดไป คนนี้มีการโอนเงินมาที่เซนบี เซนบีอยู่ที่ตม.ฟูจิอยู่ตม.ไอ้ตัวการสำคัญปล่อยให้หนี ปล่อยให้หนีไป นี่คือกระบวนการ ชัดเจนในการฟอกเงิน พอโอนมาให้นายเซนบีนายเซนบีโอนเข้าไปให้บัญชีม้า บัญชีม้าโอนเข้าไปให้นายตู้ห่าวที่บริษัทโมเดิร์นเจมอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ผมถามว่าข้อมูลอย่างนี้คุณยังไม่ออกข้อหาฟอกเงินอีกเหรอ ผมจะไว้ใจได้ยังไง ในเมื่อกระบวนการฟอกเงินเนี่ย มันเอาบริษัท สองบริษัทด้วยกัน คือบริษัท โมเดิร์นเจม โมเดิร์นเจม โมเดิร์น เจม เป็นหน้าฉาก พร้อมกับบริษัทโรงแรมดีวาลักโฮเทลโรงแรม อันนี้คือหน้าฉากครับ ซึ่งกระบวนการทั้งหลายเนี่ย ทั้งสองที่เนี่ยมีนายตู้ห่าว และเครือข่าย นอมินีจะเป็นนางพัชรินจะเป็นใครต่อใครถืออยู่ เมื่อเงินของยาเสพติดจากจิ้งหรีดเนี่ยพัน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 ปุ้ง ไปหาที่โมเดิร์นเจม ผมถามว่าอย่างนี้เนี่ย คุณยังไม่ออกฟอกเงินอีกเหรอ ผมถามคุณ ถามสื่อถามไปยังประชาชน นอกจากนั้นแล้ว ยังมีบุคคลสำคัญ ใน โมเดิร์นเจมนี้ คือ คือนาย จินฟู นายจินฟูเนี่ยเป็นผู้จัดการเป็นคนใกล้ชิด นายตู้ห่าว นายจินฟู ขอ mark question mark ไว้ก่อน ในตอนต่อไปว่านายจินฟูเป็นคนดูแลโมเดิร์นเจม นางพัชริน เป็นคนดูดีวลักษณ์ ดังนั้นกระบวนการฟอกเนี่ยก็เอาบริษัทเนี้ยขึ้นมาเห็นไหมครับ เงินของบัญชีม้าส่งไปที่โมเดิร์นเจมโมเดิร์นเจมก็ถ่ายไปดีวลักษณ์นะแล้วก็มี ตัวแทนสองคนคือนางพัชรินกับนายจินฟูซึ่งเป็นผู้จัดการ สรุปแล้วเส้นเงินต่างๆเนี่ยผมยังเชื่อมโยงได้อีก ผมตัดทอนมาให้ดูเพียงบางส่วนซึ่งอยู่ในมือผบชน.ท่านนั้นและ เป็นคนที่ไม่นำเข้าไปในสำนวนหากนำไปในสำนวนทำไมคุณไม่ออกข้อหาฟอกเงินหากคุณเอาในสำนวนทำไมคุณถึง ทำสำนวนนี้เละ มันไม่เละได้ยังไงก็พยานคุณก็หนี พยานคุณก็ไม่มีนะครับรถคุณก็ปล่อยคุณตั้งข้อหารองหมาหรือยัง อ่ะผมถามคำถามง่ายๆในรองหมาสนิทกับใคร นะครับนายรองหมาสนิทกับใคร นายรองหมาเนี่ย คำถามของผมก็คือจะไม่กินเวลาคุณในวันนี้ ผมทำให้คุณเห็นกรณีการเชื่อมโยงเส้นเงิน ระหว่างจิงหลิงไปที่ หยางเชน คนนี้ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญหยางเชน และก็พันไปถึงฟูจิซิงคือคนนี้มีการโอนเงินกัน นะครับ ตัวนี้หนีมีการโอนไปให้สิทธิพงศ์ ถามนี่ง่ายๆคุณไปถามผบชน.ว่านายสิทธิพงศ์เนี่ยคุณสอบปากคำมาหรือยัง ยัง เห็นไหม แล้วเสร็จในเซนบีอ่ะ แล้วโมเดิร์นเจมันยังไม่ชัดอีกเหรอ แล้วถามว่าอย่างนี้เนี่ยทำไมมาตกอยู่ในมือผมได้การตกอยู่ในมือผมแสดงว่าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ไว้วางใจผู้บังคับบัญชานั่นเอง ง่ายๆครับ ง่ายๆเลยว่าผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ไว้ใจผู้บังคับบัญชาแล้วทำไมต้องมาพึ่งชูวิทย์ ทำไมต้องมาพึ่งคนอย่างผม ก็เพราะว่าผมเนี่ยสามารถนำข้อมูลต่างๆมาเชื่อมโยงให้ท่านได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ นอกจากนั้นจริงหลิงยังพันไปที่ท็อปวันแต่ผมยังไม่ขอกล่าวในวันนี้ขอมุ่งประเด็นไปที่คำถามสำคัญถึงหัวหน้าพนักงานสอบสวนทำไมถึงไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินนายตู้ห่าว ผมมีข้อมูลนี้ซึ่งมาจากทีมงานใต้บังคับบัญชาของท่านเองผมขอแนะนำให้ผู้บังคับ บัญชาตำรวจนครบาลเข้าเครื่องจับเท็จ เข้าเลย ไม่เข้า เอาออกไปจากนครบาล เปลี่ยนหัวหน้าพนักงานสอบสวน เปลี่ยนใหม่เพราะไม่ไว้วางใจก็จะไว้วางใจได้ยังไงล่ะครับ จะไว้วางใจได้ยังไงเอาท่านดูแล้วเดี๋ยวท่านถามผม ว่าไอเนี้ยมันมาอยู่ในมือผม และท่านไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินเพราะมันเป็นกรรม มันจัดการตู้ห่าวได้ 100% แต่คุณเอายาเสพติดมาบังในขณะเดียวกันข้อหาเรื่องยาเสพติดอ่อนยวบเยียบ นี่คือปัญหา ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงความบกพร่อง หลังจากที่ผมให้ข้อมูลไปทุกอย่าง แต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้เอาไปใช้โจ๊กก็เหนื่อยเปล่าอสสก็ต้องไปตั้งคณะเวียนหัวนะครับส่วนข้อมูลเด็ดคุณเก็บไว้ในลิ้นชัก คุณเก็บไว้ในลิ้นชักแล้วคุณไม่เอามาเป็นในสำนวนถ้าคุณเอาสำนวนจริงทำไมวันนั้นศาลถึงงง สรุปแล้วศาลก็งงศาลก็เสียเวลาไปด้วย ไม่ธรรมดานะงานนี้แผนนี้ไม่ธรรมดา แผนนี้ไม่ธรรมดา แต่เผอิญว่าทุกๆอย่างเนี่ย มันเกิดมาจากตัวท่านเอง ตัวท่านเองที่ทำงานแบบเก่งคนเดียว one man show for ตู้ห่าว one man show for ตู้ห่าวไม่ได้ one man show เพื่อชาติ ผมไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าผมเนี่ย ขับไล่แต่วันนี้ ออกไปเลย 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 ออกไป ออกไปเจ้าไปเจ้าไป เอ้ยออกไป ต้องไล่ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว ชัดไปอย่างนี้แล้ว นะ ชัดอย่างนี้แล้วเนี่ย จากจิ้งหลิง ปุ้ง ไปตู้ห่าว แล้วนี่ไม่ใช่กระบวนการฟอกแล้วไม่รู้เรื่องกระบวนการอะไรแล้ว คุณไม่ต้องไปส่งปปง.เพราะอะไร เห็นแค่นี้กูก็ตั้งแล้ว ไอ้สมบูรณ์ มึงจะเกษียณอยู่แล้วมึงอยากเดือดร้อนไหม ไอ้บุญมึงอยากเดือดร้อนไหมมึงเอาไหมเดี๋ยวกูร้องปปช.ให้ ส่วนไอ้พวกทีมงานนายร้อยนายพันน่ะ ร้องไห้เป็นวักเป็นเวร ทำงานถึงดึกถึงดื่นทำงานปีใหม่ไม่ได้ไปไหนแต่โดนหลอก แต่โดนหลอก สิ่งนี้คือสิ่งที่เห็น ซึ่งผมในฐานะประชาชน นำข้อมูลข้อเท็จจริงมาประจักษ์ ตรงไหนที่เป็นเท็จช่วยบอกผมหน่อย เพราะอันเนี้ยก็อยู่ในมือ ของผบชน.ที่เมื่อกี้ม้วนๆอยู่ที่ไอ้บุญมันทำม้วนๆอยู่ แต่คนที่รู้เรื่องนี้คุณกลับไม่เอามาใช้ ในวันเกิดเหตุคุณมีพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์รองผบชน.ที่เป็นนักสืบเก่าคุณไม่เอาไป มีการปล่อยตัวผู้ต้องหานายเดวิดฮอลขี่มอเตอร์ไซค์ไปผลัดฟ้องและคุณปล่อยไปได้ พันรองผู้กำกับคมไพร คุณปล่อยรถของกลางไปยังเงียบจนทุกวันนี้ไม่ดำเนินคดีกับรองหมา เพราะรองหมาเป็นคนที่ตนเองเลือกมา เพื่อมารักษาการแทนผู้กำกับยานาวาที่ถูกเด้งไป พอรองโจ๊กรู้รอจับหมด แต่ปรากฏว่า สืบจนรู้ว่ารองหมาปล่อยรถทำรายงานส่งให้นอน1 เดือนกว่าไม่ออกข้อหาไม่มีหมายจับไม่ทำอะไร บอกว่าไม่ไว้วางใจใครแต่ให้รองหมา รับแพะรับเป็นแพะรับไปคนเดียว การเข้าตรวจจิ้งหลิงเมื่อตอนตี 3 1สั่งให้พันตำรวจเอกสมบูรณ์จัดทำเส้นทางการเงินและการใช้โทรศัพท์น.1ทราบแต่แรกแล้วว่าเส้นเงินทั้งหมดเยอะมากมียอดเงินไปเข้าบริษัทโมเดิร์นเจมที่เป็นของตู้ห่าว แล้วทำไมตอนไปขอหมายจับตู้ห่าวทำไมถึงไม่เอาข้อมูลนี้ให้ศาลเห็น ศาลเกือบจะยกคำร้องขอหมายจับเพราะว่าพยายามทุกอย่างให้มันดูงงๆไว้งงงงไปงงมาผบตร.เด่นก็งงรองโจ๊กก็งงรองต่อก็งงและที่หนักไปกว่านั้นคือนายสิทธิพงษ์ถือศักดิ์เที่ยง ที่เป็นบัญชีม้าที่นายตู้ห่าวโอนเงินเข้าโมเดิร์นเจม ที่โอนเงินเข้าโมเดิร์นเจม ปรากฏว่า แค่นี้ก็มากพอแล้ว เพราะคุณยังไม่ได้สอบ นะแล้วนี่เวลาคุณเหลือเท่าไหร่คุณจะทำอะไรอยู่เนี่ยคุณกำลังทำอะไรคุณถึงหมกเม็ดไม่ยอมแจ้งข้อหาฟอกเงิน ทำอย่างนี้อัยการสูงสุดซึ่งจะเกษียณใน10 เดือน ท่านนารี ท่านอันตรายอยู่นะ เพราะท่านโดนสำนวนของตำรวจเอาไปหลอก เอาให้ท่านเสียเวลา นะ และก็จะเสียหายไปกับท่าน เพราะอะไรเพราะสำนวนตำรวจเขาทำแบบนี้ตำรวจเขาเป็นคนพิมพ์สำนวน นะครับการหมกเม็ดนี้ผมสงสัยว่าจนป่านนี้ยังเจอตัวนายสิทธิพงศ์มาสอบหรือว่าหาตัวเจอหรือยัง หาตัวเจอหรือยัง นะ ผมว่าคุณมีอำนาจสอบสวนมากแต่คุณหวงอำนาจไว้คนเดียว ถ้าคุณไม่เอาสำนวนไม่เอาเรื่องพวกนี้เข้าสำนวนใครจะไปทำอะไรได้เพราะคุณเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทุกอย่างคุณเก็บไว้คนเดียว ผมไม่สงสัยแล้วว่าทำไมคุณถึงเก็บไว้แต่แรกผมสงสัยว่าคุณไม่ไว้วางใจใครแต่ต่อมาผมสงสัยเหมือนกันแล้วว่าตอนนี้คุณเก็บไว้คนเดียวคุณจะรับคนเดียวหรือยังไง ดังนั้น ถ้าถามว่าคุณควรเอาเข้าผบชน.ไปเข้าเครื่องจับเท็จไหมควรอย่างยิ่งครับคุณควรเอาผบชน.ท่านเนี้ยไปเข้าเครื่องจับเท็จ ไปเข้าให้ชัดเจนว่าท่านเก็บอะไรไว้ นะครับและผบตร.เด่นท่านต้องตัดสินใจ เอาออกจากนครบาลเอาออกจากหัวหน้าพนักงานสอบสวนท่านต้องกระทำโดยเร็วเพราะท่านไม่กระทำโดยเร็วเรื่องจะบานปลายจะเสียหายมากกว่านี้อย่าไปห่วงไอ้ม้าป่วย ม้าไส้ศึก เอามันออกกลางสนามรบนี่แหละดีแล้วเอาออกไปกลางศึกเลยเพราะมันเป็นม้า ทรยศ ม้า เมืองทรอย ทีนี้การสมคบผมจะบอกให้ว่าการสมคบมันต้องทำตั้งแต่2 คนขึ้นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับพยานคุณปล่อยไป156 คนที่ฉี่ขาวรถคุณก็ไม่ได้ตรวจค้นเรื่องยากับเงินสดแต่ให้นำออกไปผู้ต้องหาตัวสำคัญหนีไปโดยรองผู้กำกับที่เป็นผู้ใต้บัญชาคุณการไม่ดำเนินคดีรองหมาจนบัดนี้นายสิทธิพงศ์อีก คุณคิดดูแล้วกัน และคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เขาเอาชื่อคนจีน นะ ชื่อคนจีนไปให้เด็กเสิร์ฟดูเด็กเสิร์ฟไทยมันจะไปรู้จักได้ยังไง มันเป็นเด็กเสิร์ฟไทยส่วนไอ้คนจีนที่อยู่ตม.เอาชื่อเด็กเสิร์ฟไทยไปให้ แล้วไม่มีลูกแล้วมันจะรู้ได้ยังไงทั้งสองฝ่ายมันก็ไม่รู้มันก็ต้องตอบว่าไม่รู้นี่คือกระบวนการช่วยเหลือทำให้พยานหลักฐานที่มีนั้นอ่อนส่วนข้อหาสมคบฟอกเงินคุณไม่ตั้งเพราะสามารถสืบเส้นทางการเงินได้ชัดเจนและโทรศัพท์ซึ่งทีมบชน.เอาเก็บไว้ข้อหาความผิดของนายตู้ห่าวเกี่ยวกับทรัพย์สินนอมินีกลับมีการอำพราง เรื่องนี้เอาไว้ อำพรางเอาไว้ อำพราง เมื่อไหร่มันจะใช้ไอ้ ปากกาที่มันใช้ได้วะ อำพรางไว้ นี่คือการอำพรางคดี อำพรางคดี ทำให้มันดูแล้วเหมือนกับว่าโอ้โหยาเสพติดนะประหารชีวิตนะ แต่การประหารชีวิตนั้นนะเขาต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนคุณทำลายไปสักเกี้ยงมันไม่เหลือแล้วในทีมหรือใครก็แล้วแต่ นะครับมันไม่เหลือแล้วเมื่อไม่เหลือแล้วจะทำยังไง ฟอกเงิน เป็นกรรมแค่คุณมีนอมินีมีตัวแทนมีการโอนเงินมาโอนเงินไปอย่างนี้ฟอกแน่ฟอกแน่ มันกลับไม่ตั้ง นี่คือเรื่องที่เลวระยำที่สุดที่ผมเคยเจอมาตั้งแต่ผมเกิดมานะครับ เป็นเรื่องเลวระยำและเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือกันเป็นการช่วยเหลือกันอย่างน่าเกลียดที่สุดแม้กระทั่งเรื่องใหญ่คดีใหญ่แบบนี้ดังนั้นในฐานะประชาชนผมไม่ต้องการไว้วางใจพลตำรวจโททิติแสงสว่างออกไป ออกไป ออกไปจากนครบาลจะไปไหนไปไปอยู่ภาคใต้เลยไป สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปทำงานที่นู่นไปไป อย่าอยู่ เอาให้ใบแดงใหญ่ไปเลย ไปให้พ้น นะ ไป อ่ะคำถาม question อ้าว ไอ้ที่คุณถามจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กถามผบชน.เนี่ย มันไม่บอกคุณหรอก มันจะบอกคุณเรื่องอะไร งุกงิบงิบงับแหมทำเป็นเอ้ยบูลคนนี้เก่งนะให้กำลังใจนะเอ้ยงั้นงี้โอ้โหลีลาหมาหลอกเจ้า เขาเรียกว่างานนี้งานลิงหลอกเจ้า แต่มันเป็นเจ้าหลอกลิง
คุณชูวิทย์ได้ดูการแถลงข่าวของทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือยังฮะการแถลงข่าววันนั้นถือว่ามีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้างไหมฮะ
ไม่ได้เรื่องมันไม่ได้แสดงอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอย่าถ้าว่าเป็นชิ้นเป็นอันเลยเป็นเศษยังไม่มีเลย แถลงข่าวไปมาโน่นนี่นั่นทำเป็นพูด งั้นโถ่เว้ยฟอร์มนี้ อย่ามาใช้กับชูวิทย์เลย ทำไมคุณไม่เอามาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้คุณดูเนี่ยลูกน้องคุณส่งมาให้ผมนะ ลูกน้องคุณนี่มาร้องไห้กับผมเลยเขาบอกเขา เป็นแค่นายร้อยอนาคตเขายังอีกไกล เอาผมถามจริงผมเอามาได้ไง แล้วเขาร้องไห้ทำไม เขาร้องไห้เพราะว่าเขาไม่รู้จะหาทางออกยังไงพ่อแม่เขาพามาหาผม เขาบอกว่าทำกันอยู่สองคนกับไอ้สมบูรณ์ นะ แล้วก็แถลงข่าวก็รู้กันอยู่แค่นั้นสองสามคนรู้ทำกันอยู่สองสามคนแล้วก็เก็บไว้ในตู้เก็บไว้ในตู้ข้อมูลอะไรทั้งหลายเขาก็ไม่ให้ใครดู มันกลัวอะไรอ่ะถ้าบริสุทธิ์ใจจะกลัวอะไร ทำไมต้องหมกเม็ดทำไมต้องเก็บไว้ทำไมต้องรู้คนเดียวกับทีมสองสามคนอ๋อ ผมรู้แล้ว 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 รู้แล้ว คุณไม่เอาเข้าไปคุณไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินคุณตั้งยาเสพติดต่อไปตู้ห่าวหลุดยาเสพติด หรือไม่เอาแค่ตอนนี้ก็พอไอ้ตู้ห่าวก็ยักย้ายถ่ายเทไอ้รถทัวร์มัน500คันพุ่งไปนู่นพุ่งไปนี่นะไอ้ที่ทันก็ทันไอ้ที่ไม่ทันก็ไม่ทันไอ้พัชรินเข้าไปให้การเป็นพยานออกมามันก็ไปเผาทีไปดีลีทออกทีลบออกทีนะ ผมถามว่าจริงๆเนี่ยคุณต้องข้อหาฟอกเงินนอมินีจับกุมหมดเลยครับเพราะอะไรเพราะมันอยู่ในกระบวนการฟอกเงินทั้งหมดถ้าไม่กระบวนการฟอกเงินเอาทำไมมันเข้าไปที่โมเดิร์นเจนอย่างชัดเจนอย่างนี้ล่ะ นี่คุณมาดูเส้นเงินเลยนี่เขาเรียกว่าเส้นเงินซึ่งยังมีอีกหลายเส้นเนี่ยทางนี้ไปอีกเนี่ยคุณเห็นเส้นนี้ไปนะทางนี้ไปอีกไปหาใคร ไปหาใครผมไม่ขอพูดเพราะ หางมันยาวมาก โดยคนที่เอามาผมเนี่ย ผมจะไม่ขอเอ่ยชื่อขอสงวนชื่อไว้ แต่เป็นอยู่ในทีมแน่นอนไม่ใช่จราจรเอามาให้ผมได้ และเอามาให้ด้วยวัตถุประสงค์ใด ไอ้เด็กในร้อยคนนี้ เข้าไปถึงขนาดร้องไห้กับพ่อแม่เขาอะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถามว่าอนาคตมันยังอีกไกลอายุแค่ เกือบ30เศษ อีก30 ปีอยู่ในมันอยากจะไปเป็นเหมือน ตม.หรือเปล่าเพราะอะไร โดนไล่ออกโดนตั้งข้อหาพ่อแม่เขาคนดีเป็นครู แล้วเขาก็มาหาผมว่าอย่างนี้จะทำยังไงดี เพราะอะไร ผมนั้นไม่มีอำนาจวาสนาผมไม่มีอำนาจในมือผมมีแต่ปากและผมก็อาศัยพวกคุณ แล้วพวกคุณจะเชื่อผมไม่เชื่อก็ผมมีหลักฐานให้คุณดู ถ้าคุณไม่เชื่อผมผมก็ช่วยไม่ได้แล้วบ้านเมืองนี้ ผมไอ้หลักฐานเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับพรุ่งนี้ 11 โมงผมเอาไปเปิดให้อัยการดูแน่นอนเอากันให้ไปเต็มที่เลยจัดให้เต็มที่เลยเพราะอัยการ คณะทำงานเขาเรียกตัวผมไป 11 โมงผมก็จะเอาหลักฐานชิ้นนี้ไปผมบอกว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ออกข้อหาฟอกเงินเป็นการช่วยเหลือกันไหมพยานหลักฐานต่างๆเหล่านี้ เห็นชัดเจนเห็นชัดเจนไปถึงที่โมเดิร์นเจมชัดเจนเพราะอะไรเพราะว่า มันไม่รู้จะชัดกว่านี้ยังไงแล้วล่ะ นะไม่รู้จะชัดกว่าอย่างนี้ยังไงแล้วผมก็ไม่รู้แล้วผมหาไม่ได้แล้วยกเว้นไปเห็นมันกับตาวนถือยา ดังนั้นผมขอเตือนว่าผบ.ตร.ดำรงศักดิ์ หรือผบ.เด่นที่ผมเคารพแกเป็นคนดีแกพยายามประนีประนอมแกโทรศัพท์หาผมบอกให้โอกาสเจ้าหน่อย นะให้โอกาสเจ้าหน่อยชูวิทย์ นะ สไตล์เขาเป็นสไตล์นั้นผมก็บอกว่าผมให้ กำลังใจเพราะว่าไม่ใช่ตัวท่านคนเดียวทีมงานตั้งเยอะแยะแต่พอผมมาเห็นวันนี้เมื่อคืนเนี้ย คนมานั่งร้องห่มร้องไห้ผมยันเที่ยงคืนผมบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้ว นะเอาหลักฐานมาให้ผมเยอะแยะไปหมด เส้นเงินทางนี้อย่างเนี้ย สมุดบัญชีในตู้เซฟไอ้นี่ยังไปอีก ยังไปอีกคุณเห็นไหมยังไปอีก ยังไปอีกแต่ผมให้คุณดูท่อนนี้เพราะท่อนนี้มันเป็นจริงหลิง มันเป็นจริงหลิงก่อนถ้าคุณดูเยอะคุณก็งงแล้วผมก็ทำให้คุณดูว่า อันเนี้ย มันมีกี่เส้นเนี่ย ตัวเงินเนี่ยตัวเงินมีกี่เยอะ ถูกไหมแล้วผมทำให้คุณดูว่าไอ้สองคนนี้มันโยงกัน ไอ้ตัวการแม่งหนีไอ้ตัวนี้อยู่ตม. โยงกันไปโยงกันมามันมาจากร้านจิ้งหลิง QR code เข้ามา BBL 0470392028กูชัดขนาดมีเลขบัญชีได้ควาย กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงไล่ควาย นะมึงอยู่นครบาลกลับไปอยู่ที่อื่นเลยไปไกลๆด้วยนะ เสร็จแล้วยังไงโยงไปโยงมาเสร็จปุ้งปุ้งมาที่ไอ้เหี้ยไอ้เซบิ ปิ้งมาเลยครับไอ้หยางเฉินปิ้งมาเลยโอนล้านหนึ่งโอน500,000นะปิ้งมาไอ้เซบิก็โอนไปให้ไอ้เหี้ยนี่2 ล้านไอ้บัญชีมานี่ตรงไปทันทีเลยครับ เอ้ยเลย ไปที่นี่โมเดิร์นเจ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ อ้าว คุณน็อกไหม คุณไม่ได้ข้อหาฟอกเงินน่ะ คุณปล่อยเขาใช่ไหม คุณตั้งใจใช่ไหม ถ้าคุณไม่ตั้งใจเอาทำไมคุณทำอย่างเงี้ย คุณตอบผมสิ ไม่อย่าลีลาอย่าสงวนคำพูด อย่าทำเป็นมาดดี ผมบอกแล้วไงงานเนี้ยประทัดเยาวราชผมเหมาไล่หมดอะ ประทัดเยาวราชจุดไล่ ไปเลย get out มา อย่าอยู่ ไปอย่างนี้ไม่ไหวทำงานอย่างนี้ไม่เป็นลูกน้องก็ไม่เอาถึงขนาดมาล้อมผม